ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแมพ Goofy Tower Defense เช่นเคยนะ เมื่อวานนะฮะเราก็ได้สอนวิธีหาเงินในแมปนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้เราก็เลยจะมาสอนวิธีฟาร์มเลเวลกันบ้างนะฮะในแมปนี้ ซึ่งเป็นวิธีการฟาร์มเวลที่ผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็สามารถทำได้เช่นกันนะ แต่ว่าคุณจะต้องเออใส่โค้ดนิดหนึ่งนะ เพราะมันต้องใช้ตัวซื้อตัวหนึ่งนะ ซึ่งไม่ได้แพงหรอก ซึ่งก็เป็นวิธีการฟาร์มเวลที่คุณสามารถเล่นตาเดียวนะฮะ แล้วคุณขึ้นไปแบบเลเวล สองร้อย กว่าๆหรือ สองร้อยห้าสิบ เลยก็ได้นะ โอเค เอาเป็นว่าไปดูเซตกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ เซตในวันนี้ก็คือตัวแรกนะฮะก็คือตัวของ Imposter นะ เป็นตัวที่หาเงินได้ดีมากๆ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ Gunslinger นะฮะ เป็นตัวเปิดต้นเกมนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรารอแต่จะวาง Imposter เนี่ย มันวางไม่ทันนะ ถ้าเกิดคุณไม่มี game pass แล้วก็ต่อไปนะฮะ ก็คือตัวของ Freezer นะฮะ เป็นตัวท้ายเกมที่เทพมากๆนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังว่ามันเทพยังไง ใช้แค่ สาม ตัวนี้ก็สามารถทำสูตรนี้ได้แล้วนะ ซึ่ง Freezer เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้แพงนะ ราคาประมาณตัวละ เก้าร้อย ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ด่านที่ผมแนะนำให้เล่นนะฮะ ก็คือด่านที่มีชื่อว่า Stand Off นะฮะ จะเป็นด่านที่มันจะมีทางวนไปวนมาค่อนข้างเยอะทำให้สามารถกันตัวหลุดได้ค่อนข้างดีนะ ก็แนะนำให้โซโล่นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นกับคนอื่นเนี่ยอาจจะโดนแย่ง damage ได้นะฮะและอาจจะได้เวลน้อยนะ คือแบบเวลในเกมเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำ damage ได้มากแค่ไหนนะ โอเคไป เข้ามาสู่ในด่านกันนะฮะ เริ่มต้นเกมมาก็วาง Gunslinger นะ ไว้ตรงโค้งแบบนี้นะฮะสองตัวนะ ก็มันจะเป็นเอ่อการใช้เงินต้นเกมหมดพอดีเลยนะ แล้วเราก็รอซอมบี้มานะฮะ แล้วก็วางเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แล้วก็รอเงินวางตัวของ Imposter นั่นเองนะ ก็มาเริ่มวาง Imposter ตัวแรกกันนะฮะ วางตรงหัวโค้งแบบนี้นะ มันจะเป็นมุมที่สามารถตีได้หลายรอบเพราะซอมบี้มันจะวนไปวนมานั่นเองนะ โอเคก็รอ Imposter มันตีไปนะฮะ ช่วงนี้จะเป็นการ spam Imposter นะ ก็คือเนี่ย spam Imposter ไว้ที่หน้าบ้านของศัตรูนะฮะ แล้วก็อย่าลืมที่จะปรับ Off Speed นะให้กลายเป็นคูณ สอง ตลอดเวลานะ ผมไม่แนะนำให้คูณ สิบ เพราะมันอาจจะเร็วเกิน แล้วก็คูณ หนึ่ง มันจะช้าไปนะฮะ ก็คูณ สองกำลังพอดีนะ เนี่ยแล้วก็สแปมแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็จะต้องสแปมให้มันครบ สามสิบ ตัวไปตามที่เคยสอนในเอ่อสูตรฟาร์มเงินเมื่อวานนะ และพอครบ สามสิบ ตัวแบบนี้นะฮะ ให้ขาย Gunslinger ที่เราวางไว้ตอนต้นเกมนะฮะ สามตัวให้หมดเลยนะ เพราะไร้ประโยชน์นะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนกลายเป็น Imposter แทนนะ วาง Imposter เพิ่ม สอง ตัว แล้วมันจะเหลือตัวให้วางอีกหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็มาวางเป็นตัวของ Freezer แทนเนี่ย วาง Freezer ข้างหลัง Imposter แบบนี้ อัพไปเลเวลสี่เพื่อป้องกันตัวหลุดนะฮะ หลังจากนี้ให้อัพตัวของ Imposter ตัวแรกที่เราวางไปนะฮะ ให้กลายเป็นเลเวลสองนั่นเองนะ ก็คือใช้เงิน ห้าหมื่น หลังจากที่ได้ Imposter เวลสองตัวแรกมาแล้วนะฮะ ช่วงนี้มันจะมีตัวหลุดมานะ แล้วก็ต้องขาย Imposter แนวหน้าหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ย้ายมาตีแนวหลังนั่นเองนะ เนี่ยย้ายมาข้างหลังแบบนี้ แล้วก็อัพแนวหลังนะฮะให้กลายเป็นเลเวลสองก่อนใครเลยสำหรับ Imposter นะ ซึ่ง Imposter แนวหลังเนี่ยควรจะอยู่กันประมาณสามตัวตามที่เห็นในคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมจะย้ายมาอีกตัวหนึ่งนะ ตอนนี้กำลังโดนฟรีเซอร์ freeze อยู่ นี่คือหน้าที่ของฟรีเซอร์นะ ก็คือมันจะชะลอตัวให้เราได้ แล้วก็หลังจากที่เราได้ Imposter แนวหลังนะฮะมาสามตัวแบบนี้แล้วนะ แล้วก็ไปเลเวลสองอย่างน้อยสองตัว แล้วก็มาอัพแนวหน้านะฮะให้กลายเป็นเลเวลสองให้หมดเลยนะ มันอาจจะสู้ชีวิตหน่อยในขั้นตอนนี้นะฮะ แต่ว่าหลังจากที่แนวหน้าของเราเนี่ยมันเริ่มไปเลเวลสองเกือบหมดแล้วนะฮะ มันจะไม่มีตัวหลุดมาอีกแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเราจะอัพทุกตัวในแนวหลังนะฮะให้กลายเป็นเลเวลสองให้หมดเลยนะเนี่ยผมจะอัพตัวนี้ให้มันกลายเป็นเลเวลสองไปด้วยเรียบร้อยฮะ ก็จะมีเลเวลสองอยู่สามตัวในแนวหลังนั่นเองพร้อมกับฟรีเซอร์ที่จะช่วย freeze ให้นะเนี่ยแล้วก็ต้องรอให้มันให้มันตายไปก่อนนะไอ้พวกนี้ ซึ่งเกมไม่มีปุ่ม skip wave นะ มันก็จะลำบากนิดนึงเรียบร้อยฮะ แล้วก็ทำแบบที่ผมบอกนะ ก็คืออัพให้มันกลายเป็นเลเวลสองให้หมดเลยสับแนวหน้า โอเคก็ตอนนี้ Imposter ทุกตัวของเรานะฮะกลายเป็นเลเวลสองหมดแล้วนะ ไม่ต้องแบบว่าทุกตัวเป๊ะๆก็ได้นะ แค่แบบให้ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นเลเวลสองก็เพียงพอแล้วนะ หลังจากนี้นะฮะให้เราเก็บเงินหนึ่งล้านสองแสนนะฮะเพื่อทำการอัปเกรดฟรีเซอร์ของเรานะ ให้กลายเป็นเลเวลห้านั่นเอง ซึ่งฟรีเซอร์เลเวลห้าเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งเทพมากๆนะ ก็ค่อนข้างคุ้มกับราคามากๆเลย แต่ว่ามันต้องรอสักพักใหญ่เลยนะกว่าจะได้เนี่ย แล้วก็ครบหนึ่งล้านสองแสนเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยฮะได้ฟรีเซอร์เลเวลห้านะ ดูจากการตีของมันนะฟรีเซอร์เลเวลห้านะฮะจะมีการตีแบบ เอ โอ อี นะฮะ คือเป็นการตีหมู่แบบทรงกรวยแบบนี้เลยนะฮะ แม่ง all star ชัดๆ <laughs> เนี่ย all star Tower Defense real นี่ฮะ มันจะเป็นการตีที่เก่งมากๆนะฮะ damage ของมันเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย ต่อวินาที แต่ว่ามันจะมีระยะ splash ที่ดีนะ คือมัน damage ไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่า splash ดี แล้วก็หลังจากนี้นะฮะให้ขาย Imposter ทั้งหมดในแนวหลังไปเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะ มันจะไม่มีตัวอะไรหลุดออกมาแล้วแหละ ก็เนี่ยขายให้หมดเลยนะสำหรับตัวของ Imposter แนวหลัง แล้วก็ย้ายไปที่แนวหน้าให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็หลังจากนี้ก็คือการสแปมตัวของฟรีเซอร์เลเวลห้านะฮะ ก็คือวางตัวใหม่มาแล้วก็อัปเกรดไปเลเวลห้า และจากนั้นขาย Imposter ทิ้งนะฮะ แล้วก็วางเป็นตัวของฟรีเซอร์แทนไปนะ แล้วก็อัพไปเลเวลห้า แล้วก็ทำนี้ loop ไปเรื่อยจนกว่าจะมี ฟรีเซอร์นะฮะครบ สามสิบ ตัวแล้วก็ไม่เหลือ Imposter แล้วนะ แต่ต้องค่อยๆขายสัตว์ตัวของ Imposter นะ ต้องขายแค่ตัวอย่าไปขายทีเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นตัวหาเงินของเราอะนะสำหรับตัวของ Imposter แล้วก็หลังจากที่เรามีฟรีเซอร์แล้วตันตัวแรกแล้วนะฮะให้เร่ง speed กลายเป็นคูณสิบได้เลยนะ เพื่อความรวดเร็วให้ได้มากที่สุด แล้วก็อย่าลืมที่จะวางฟรีเซอร์เลเวลสี่สักตัวหนึ่งก่อน wave ร้อยนะฮะ ถามว่าทำไมนะ ตอน wave ร้อยนะฮะ มันจะมีบอสใหญ่มานะ ซึ่งฟรีเซอร์เลเวลห้าเนี่ย มันแรงแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ย มันสูญเสียความสามารถในการแช่แข็งศัตรูไปนั่นเองนะ เราก็ต้องมีฟรีเซอร์เลเวลสี่มาแทนเพื่อแช่บอสนะ คุณอาจจะงงว่าทำไมบอสมันถึงโดนแช่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าโดนแช่ได้แหละ ก็ต้องวางไปนะฮะ เพราะฟรีเซอร์โดยลำพังเนี่ย มันเอาบอสไม่ลงนะฮะ ต้องมีตัวแช่แข็งมาช่วยนะ แล้วก็เป็น wave ร้อยนะฮะนี่ฮะบอสใหญ่มาแล้วนะฮะ เป็นบอสจากโอไฮโอนะ แต่ว่าเรียบร้อยฮะ โดนแช่แข็งจากฟรีเซอร์เลเวลสี่ที่เราวางไว้นะนี่ฮะนี่คือประโยชน์ของเขานะ เขากำลังแช่แข็งอยู่แล้วก็กำลังโดนฟรีเซอร์ที่เหลือนะฮะเลเวลห้าเนี่ยลุมสกรรมอย่างเมามันนะฮะเนี่ยเลือดค่อยๆลดนะ คือถ้าเกิดไม่แช่แข็งเนี่ยเราตายนะฮะ เพราะว่ามันแบบมันอึดมากนะ เลือดหนึ่งล้านเนี่ยอึดสำหรับฟรีเซอร์ แล้วก็หลังจากนี้ให้ขายฟรีเซอร์เลเวลสี่ได้เลยนะ เพราะว่าฟรีเซอร์เลเวลสี่เนี่ยเออมันจะไม่ช่วยเราแล้วนะฮะ เพราะว่ามันมีบอสแค่ตัวเดียวนะเกมนี้มันจะไม่โผล่มาอีกเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของสูตรนี้นะฮะ หลังจากนี้ก็มีเพียงแค่การขายโปสเตอร์เทียตัว แล้วก็วางแทนด้วยตัวของฟรีเซอร์เลเวลห้านะฮะทำให้มันครบ สามสิบ ตัวไปนะ ตอนนี้เราก็ทำ damage ไปเยอะมากๆนะฮะ น่าจะทำเนี่ยเกือบจะหนึ่ง billion แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ที่เปิดดู แล้วก็ยิ่งเราเล่นนานแค่ไหนนะฮะ เราก็จะยิ่งได้เลเวลเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะ เพราะว่ายิ่งเล่นนานไปเนี่ยมอนมันจะอึดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ฟรีเซอร์เนี่ยระยะ splash เนี่ยมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะ ยิ่งมอนอึดเนี่ยมันก็ยิ่งทำ damage ได้เยอะสำหรับตัวของฟรีเซอร์นะ ประมาณนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมวางเอ่อฟรีเซอร์นะฮะครบ สามสิบ ตัวแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เอ่อยังไม่เข้าใจนะฮะ เกมนี้นะฮะไม่มี wave จำกัดนะ คือมันเป็น endless นะฮะ จะเล่นกี่ร้อยกี่พัน wave ก็ได้ ถ้าเกิดตัวเราโหดพอนะ แล้วก็เลยแบบว่าอยู่ยาวๆแบบนี้เลยนะฮะ มันก็คือคล้ายๆกับ All Star แหละนะ แต่ว่าเป็น All Star เวอร์ชันที่แบบไม่ค่อยจะ pay to win นะ โอเคก็ผมจะวางฟรีเซอร์ตัวที่ สามสิบ แล้วนะฮะ โอเควางมา มองไม่เห็นมันแบบมันจ้ามากเลย เรียบร้อยฮะ ตอนนี้แนวป้องกันฟรีเซอร์เรา set up เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนี้ให้เราทำอะไรต่อ หลังจากนี้นะฮะ คุณจะเล่นไปยาวแค่ไหนก็ได้เลยนะ ถ้าเกิดคุณอยากได้เลเวลแบบที่ผมเคลมไปตอนต้นคลิปนะ ก็คือตาเดียวได้ประมาณ สองร้อยเลเวลเนี่ย คุณต้องเล่นจนแพ้ไปเลยนะฮะ คือเล่นประมาณแบบ wave สองร้อย กว่าๆเกือบเกือบสามร้อยมั้งนะฮะ กว่าจะแพ้เนี่ย แต่ถ้าเกิดคุณแบบว่าอยากได้แค่แบบเลเวลห้าสิบ หรือไม่ก็เลเวลร้อยเฉยเนี่ย หรืออยากได้แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะ คุณก็สามารถที่จะกดยอมแพ้ที่ขวาล่างได้นะฮะ ข้างบนนะฮะคือจำนวนของ เอ็กซ์ พี ที่เราจะได้หลังจากกดยอมแพ้ไป แล้วก็ข้างล่างนะฮะคือเงินที่เราจะได้หลังจากกดยอมแพ้นะ ก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรากดตอนนี้นะฮะเราจะได้มา สองแสนเก้าหมื่นสองพัน เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินอีก สามพัน นั่นเองนะ ก็ถ้าเกิดคุณพอใจตรงไหนนะฮะก็สามารถกด yes ไปได้เลยนะ สมมุติผมแบบว่าพอใจประมาณนี้แหละนะ ก็รออีกสักพักหนึ่งแล้วผมก็จะกด yes ไปแล้วก็กลับสู่ล็อบบี้นั่นเองนะ ก็เนี่ยกด yes ไปนะเรียบร้อยฮะ แล้วก็วาร์ปกลับไปเลยนะ ก็จะประมาณสำหรับวิธีการฟาร์มเวลของแมปนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็คือยิ่งเล่นนานยิ่งดีนั่นเองนะฮะ ก็ถ้าเกิดแบบว่าอยากได้แบบตามที่เคลมเลยเนี่ย ก็ต้องเล่นประมาณแต่ว่า สอง ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมงนะ ก็คือ เอ เอฟ เค จนแบบมันแพ้ไปเลยอ่ะ หรือไม่ก็ เอ เอฟ เค จนแบบ เอ็กซ์ พี นะฮะ มันขึ้นประมาณ สาม ล้านนะ ถึงจะออกและได้แบบแล้วตามที่ผมเคลมไปจริงๆเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ มันก็ตาเดียวจริงๆนะ แต่ว่ามันเป็นตาหนึ่งที่แบบโคตรยาวนานนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ All Star เวอร์ชัน Goofy นะ โอเค ก็เสียเวลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ